เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดใน เซิร์ฟผมนั่นเลยฮะก็คือ รอ 1.1 ออกมาไม่ไหวนะฮะก็เลยเล่น 1.0.8 นี่แหละฮะโอเคฮะวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันฮะ ซึ่งผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ฮะ แตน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  เออ เดี๋ยวกระตุกฮะ ไม่ใช่ seed นะฮะ ก็คือแบบเพิ่งสร้างมาใหม่ๆเลยนะฮะแล้วก็อยู่บนต้นไม้นี่แหละฮะ แล้วก็แหลกฮะ <laughs> โอเคฮะผมปรับการโหลดแมปผมปรับอะไร พร้อมแล้วนะ แล้วทำไมมันยังแหลก ไม่รู้นะฮะน่าจะเป็นที่ frame rate นั่นแหละฮะ ผมปิดเมฆปิดทุกอย่างแล้วนะฮะทำให้แบบยังไงอะ ตอนเล่นตอนยังไม่ได้ไปเพิ่มอะไรมาก็เล่น ก็ดุงหน่วงวะ ไม่ได้หน่วงแล้วฮะผมแหลกฮะ มันแหลกเริ่มเหมือนเก่าแล้วนะฮะก็คือ ยังไงอะเอาผมเอาไม่อยู่จริงๆนะฮะมันแหลกเริ่มเหมือนเก่าแล้วฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ก็คงเอาคลิปนี้ลงเสร็จแล้วผมก็ ยังไงอะ ตอนนี้ผมเล่นอยู่4 ทุ่ม ให้ตายเถอะซาร่าเราเล่นอยู่4 ทุ่มอย่างนั้นเหรอ แหลก โอ้ทำไมแหลกๆหน่วงๆอย่างนี้ไม่รู้ฮะ โอเค ตัดไม้ต่อเร็ว โอ้ ยังไงก็เล่นๆไปก่อนก็แล้วกันฮะ 1.1 ออกมาเดี๋ยวค่อยอัปเกรดเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้ละ ผมเอาตัวดูพิกัดมาด้วยนะฮะก็คือแบบ เป็น texture pack ดูพิกัดมานะฮะ เอามาไว้เผื่อยังไงเผื่อเราลงไปหาพงหาเพชรหาลงหาแร่อะไรนะฮะ หรือจำพิกัดบ้านตัวเองไม่ได้ก็ใช้ตัวดูพิกัดดูก็ได้นะฮะ อ่าฮะ โอเคแล้วก็ตัดไม้ไป เดี๋ยวเราก็จะเริ่มสร้างบ้านใน part ที่2ก็แล้วกันมั้ง ไม่แน่นะฮะ เราต้องเอาคืนแรกให้รอดก่อนฮะ อู้หวัดดีหนูเนาะหมูน้อย ทำไงดีฮะ โอ้ยมาพร้อมกับความกระตุกฮะ เอ้ย การลมแบบผมปรับเหลือ6แล้วนี่หว่า แล้วทำไมมันยังหน่วงๆอยู่เนี่ย หรือต้องปรับเหลือ4วะ ผมไม่รู้แล้วกัน เรื่องนี้ผมขอไม่รู้ เพราะว่า ผมไม่ใช่นักปรับอะไรสักหน่อยนะครับ ผมเป็นนักแบบ สายลุยฮะ สายลุย ฟิล์มสายลุยฮะ หวัดดีหมูน้อย ผมหน่วงๆว่ะ สักครู่ฮะ ผมหน่วงฮะ หวัดดี โอ้ แบตเตอรี่เตือนแล้วฮะ แบตเตอรี่หมดไวฮะ แล้วก็ชาร์จไวฮะ อุ้ยเดี๋ยว ทำไม มันแหลกแล้วหน้าจอผมหันเองอะ เออใช่ หวัดดี เนื้อมา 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 เดี๋ยวสักครู่ฮะ แหลกฮะ หิวอ่ะ หิว หิวอ่ะ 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 หิว โอเคฮะ ได้เนื้อมาแล้ว เริ่มแรกก็อย่าไปวิ่งอะไรมากมายฮะ ก็คือ อยู่ แบบแหลกๆ ถุย ไม่ใช่ฮะ อ๋อ แอปเปิลอยู่นู่น เมื่อกี้ผมมองเห็นแอปเปิลเฉยๆฮะ โอ้ยเดี๋ยว ท่านผู้ชมสามารถดูคลิปนี้ได้ความคมชัดระดับ 1080 เลยนะฮะ ซึ่งผมไปปรับเองฮะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันตรงไหนดีฮะ เดี๋ยวฮะ ผมหาไม้ stick แป๊บฮะ ไม่มี โอ้มี ใช่ฮะ ต้นหญ้าพวกนี้เป็นไม้ stick ฮะ ขุดไปเถอะฮะ เก็บไว้ฮะ เผื่อได้ทำของฮะ เดี๋ยวผมปรับโหมดคลาสสิกป่ะเนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยว พวกมินิเกมอะไรเนี่ยก็ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงอะ เดี๋ยวผมจะไปหาเซิร์ฟเวอร์มาเล่นหลายๆเซิร์ฟนะ เพราะว่าผมมี เว็บไอ้นั่นนะฮะ คือเป็นเว็บดูว่ามีเซิร์ฟเวอร์ Minecraft PE อะไรบ้างนะฮะ เลยเอามาเล่นได้นะฮะ เดี๋ยวก่อนฮะ เอานี้ทำเป็น pickaxe pickaxe ตั้งเป๊ะ ตั้งปะ เอานี้ตั้งลงปุปะ ได้ pickaxe มาแล้ว แล้วก็ ไม่เอาดีกว่า จะไปไหนดีฮะ แรกๆก็ต้องยังไงแรกๆใช่ไหมฮะ งั้นก็ต้อง ทำการ สร้างเหมืองฮะ โอเค เอาอีกแล้วเหรอ จะใหม่ๆสดๆไปเมื่อกี้นะ อะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้ แหลกฮะ แหลกไม่พอฮะ ต้องมาพร้อมกับความกระตุกเยอะๆฮะ แล้วก็มาเจออะไรเนี่ย ให้ตายเถอะซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ 5 ล้านมิลลิกรัม ถุย โอเค ขอหินล้วนๆได้ไหม ขอหินล้วนๆ นี่อะผมเกลียดไอ้บล็อกพวกนี้นั่นแหละฮะ ก็คือ ยังไงเครื่องผมก็แหลกใช่ไหม เดี๋ยวผมไปร้านคอมผมไปรูทแล้วผมจะเพิ่มแรมเอาเองฮะ เอาประมาณสัก3 กิกเลยฮะ มึงชาตินี้ไม่ต้องแหลกแล้วฮะ เล่นไปเลยไม่ต้องแหลก โอ้ ให้ตายเถอะซาร่า โอเคฮะ โอเค โอเค แหลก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  ให้ตายเถอะซาร่า ทำไมแหลกอย่างนี้ฮะซาร่า อ่ะ ขุดข้างๆอ่ะ โอเค โอเค โอ้ อยู่ที่พิกัด50 ถ่าน ซาร่า มันคือถ่าน โอ้โห มันคือถ่าน ซาร่า ซาร่า นี่คือถ่านนะ ซาร่า ถ้าผมขุดลงไปจะดีไหมฮะ ฟังเสียงฮะ มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละฮะ แต่อย่าไปสนใจเลยฮะ ขุดฐานของเราไปฮะ ฮ่า ถ่าน ช่างเฟี้ยวฟ้าและเจียวจ้าวกระเท้าไก่มาก ไม่ใช่ขุดลงไปแล้วเปี้ยลงล่างเลยนะมึง จะเป็นลมให้ดูเลยนะ ผมไม่ได้เปิดหน้าให้ท่านผู้ชมดูหรอกฮะ ผมขี้เกียจเปิด <laughs> ขี้เกียจเปิด 20 คน เปิดดีไหม ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวคน20คนติดตาม20คนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเปิดหน้าให้ท่านผู้ชมเลยเอาดิ อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองกระเท้าไก่ด้วย วันที่13ผมอาจจะ stream สดก็ได้นะ ใช่ ผมอาจจะ stream สดก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ว่าผมจะ stream สดตอนไหนใช่ไหม โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ เก็บไปให้หมด อ่ะ โอเคอ่ะกลับขึ้นไป ข้างบนฮะ โอ้ จะมืดแล้วเหรอ เดี๋ยวผมคาบอาวุธไว้ก่อนฮะ โอเคฮะไว้ดาบไว้หนึ่งเล่มฮะ pickaxe อ่ะ แล้วก็เตาเผาอ่ะ ไม่เกี่ยวนะ โอเค ทอดอ่ะ ทำไว้4อันอ่ะฮะ โอ้ อะ เออ ชิบหายแล้วฮะ เอาดีไหมฮะ มันเกาะทองเลยนั่นน่ะ โอ้โห Enderman จะเสี่ยง Enderman ไหมฮะ เอาผมเสี่ยงก็ได้ ผมค้างฮะ สักครู่ อยู่ไหน เอา อ้าว แล้ว ผมสร้างไว้ทำไมอ่ะ เอ้า What? ให้ตายเถอะซาร่า เราสร้างไว้ทำไมอ่ะ งั้นถือว่าผมไม่ได้สร้างก็แล้วกันนะฮะ โอ้ โห แล้วจะให้สร้างไว้ทำไมใน Enderman ผมเกลียด Enderman จะล่อ skeleton แม่งเลยไหมเนี่ยฮะ นั่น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 ไม่ไปหรอก ก็ มันไม่เห็นผมเหรอ โอเค ไม่เห็นก็ไม่เห็นไป โอ้ โอ้ โอเค คงอยู่ได้นะ เร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวผมคาบอะไรแป๊บหนึ่งนะ เผอิญว่าผม งงๆ เรามีเตาเผาแล้วทำไมเราไม่เผาอาหารไว้วะ โอ้ให้ตายเถอะซาร่าทำไมเรามึนอย่างนี้ฮะซาร่า เราควรจะทำขวานไว้ฮะ แล้วก็เอาอันนี้ไว้พั่วไว้ โอเค แม่ผมเปิดทีวีดูนะ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินก็ ขออภัยนะฮะ มาณที่นี้นะฮะ ดูดิ เซิร์ฟนี้มันดีมากอะ โอ้ โห ซอมบี้ตัวเล็ก ควรซ่าไหม ท่านผู้ชมว่าผมควรซ่าไหม โอเค ได้ ผมควรซ่า ดูนี่นะ โอ้มันถือพั่วเลยนะน่ะ ผมอยากได้พั่ว เออ ผมว่าเราเล่นเกมกันไหม อะไรอยู่ใกล้ๆผมอะ เดี๋ยวต้อง โอ้โห ซอมบี้น้อยซอยลุงลิงกระเฟียวเจียวหมากฝรั่ง มีตัวไหนมาอีกไหมเนี่ย โอ้ อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โห เดี๋ยวผมไม่กูกดตีไม่ทัน โอเค ยังไงดีเนี่ย จะ รอดไหมเนี่ยคืนนี้ ผมว่าผมรอด โอเค ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่จำอย่างนั้น ขุดดินมา เราจะวิ่งเฟี้ยวฝ่านผ่าน skeleton ฮะ โอเคไหม เดี๋ยวเราเอาดินมาอุดไว้ที่เดิมฮะแต่ ให้ตายเถอะซาร่า นั่นพวก enchant เลยนะซาร่า เดี๋ยวมันต่อแบบ fast bridge ฮะ เดี๋ยวสักครู่ โอ้โหเดี๋ยวผมแหลก ต้องต่อแบบนี้ เราต้องต่อแบบนี้เราต้องต่อแบบนี้ ล่อจะล่อมันมาจะล่อมันมาจะล่อมันมาจะล่อมันนั่นนั่นนั่นแน่ นั่นนั่นนั่นแน่อุ้ยโอ้ย NPC ทำไม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ยอุ้ยเดี๋ยว แครอท ไม่แครอทแครอท โอ้ยเฮ้ยขึ้นมาขึ้นขึ้นซาร่าขึ้นซาร่าซาร่าซาร่าโอ้โหซาร่า ซาร่า ซาร่าทำไมทำแบบนี้ฮะซาร่า รู้ไหมเนี่ยเกือบไม่รอดละโอ้ย นะฮะท่านผู้ชมฮะเกือบไม่รอดฮะ สวัสดีฮะ สนใจ โอ้โห ใครจะเดินลงไป แนะนำว่าไม่ใช่ผมคนแรก เพราะมันตีทีมันติดเชื้อเอ้ยอะไรเนื้อดอกเนื้อซอมบี้มา2อันเลย เดี๋ยว ทำไมพวกยูต้องทำกันอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวยิวจิ โอ้ยทำไมผมตีมันไม่ค่อยโดนอย่างนี้แล้วกัน ทำไมผมตีไม่โดนเนี่ยอ๋อเล็งไม่ค่อยโดน โอ้ยเดี๋ยวผมเคลียร์ซอมบี้พวกนี้เอาให้หมดก่อน โอเคตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียว อีกตัวเดียว นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ฮะไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะฮะถ้าเกิดมีคนผู้ติดตาม20คนนะฮะเดี๋ยวผมจะเผยหน้าให้ท่านผู้ชมดูฮะบายฮะผมฮะอย่าลืมกดไลค์นะบาย